ผมกลัวว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ การสร้างหนังเกมที่อาจจะเรียกได้ว่าทำเงินมหาศาล แต่คุณภาพของหนังความท้าทายในเชิงศิลปะ การท้าทายในเชิงรู้ในการเล่าเรื่อง มันจะดริฟลงไปเรื่อยๆ ผมคิดว่าหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วละครับ และคาดเดาได้อยู่แล้วครับว่า อะ Minecraft Movie เนี่ยจะเป็นภาพยนตร์อันดับหนึ่งสัปดาห์นี้ในอเมริกานะครับ แต่ผมคิดว่าไม่มีใครคิดครับว่าหนังมันจะทำเงินมากมายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ บางคนจะมองว่าเฮ้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเปิดตัวมันเฉยๆนะพี่ ก่อนหน้านี้มันเปิดตัวกัน สองร้อย ล้าน สองร้อยห้าสิบ ล้านเองนะ จำได้นะตอนนั้น แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าภาพยนตร์เนี่ย ก่อนโควิดกับหลังโควิดเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ ก่อนโควิดเนี่ยสองร้อยล้าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน ปกติจริงครับ แต่หลังจากโควิดเนี่ยโอ้โห ยากมากเกินร้อยล้านเนี่ยนับเรื่องได้เลยนะ สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยนับเรื่องได้เลย เพราะฉะนั้นตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านคือตัวเลขที่บ้าคลั่งมากๆครับสถิติที่มันทำลายเนี่ยคือเป็นหนังที่เปิดตัวสูงสุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เอาชนะกัปตันอเมริกา Brave New World ทำไว้น่าจะ แปดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นหนังดัดแปลงจากวิดีโอเกมที่เปิดตัวสูงสุดตลอดกาลนะครับ เอาชนะ The Super Mario Bros. ที่เปิดตัวไว้ใน หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นหนังที่เปิดตัวสูงสุดนับตั้งแต่ Deadpool and Wolverine ที่ทำไว้เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ และเป็นหนังที่เปิดตัวสูงสุดในชีวิตการแสดงของทั้งแจ็คแบล็กและเจสันโมมัวนะครับ ในแจ็คแบล็กก็คือทำลายสถิติของ Jumanji The Next Level นะครับ แล้วก็ของ Justice League Justice League แม่งเพิ่งรู้ว่าเปิดตัวแค่ เก้าสิบสามจุดแปด ล้านเองนะ เพิ่งรู้ว่าเปิดตัวน้อยกว่านี้ ผมนึกว่าร้อยกว่าไปตั้งนาน ความทรงจำเบอร์เบอร์ละครับ ซึ่งพอเราดูตัวเลขทางสถิติทั้งหลายเนี่ย มันจะมีตัวเลขที่เราแบบรู้สึกว่าโอเคแหละ เป็นตามที่คาด แปลว่าหนังเนี่ยเขาตีถูกจุดหนึ่งเลยคือตัวเลขคนดูผู้ชายและผู้หญิงนะครับ มีตัวเลขที่เป็นผู้ชายสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่แปลกนะวิดีโอเกม หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชายเนาะ ก็ ก็ไม่แปลกใจอะไร และกลุ่มอายุที่มาดูหนังเรื่องนี้มากที่สุดคือเท่าไหร่รู้ไหมครับ คือกลุ่มอายุ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ครับ แต่อันดับสอง ปกติ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ อันดับสองมาจะเป็น ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กว่าใช่ไหม แต่อันดับสองที่รองลงมาเลยคือกลุ่มอายุ สิบสามถึงสิบเจ็ด ปี แปลว่าหนังเรื่องนี้ขายใครครับ ขายเด็กทุกกลุ่มได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ยันอายุ ยี่สิบสี่ ว่าง่ายคือขายได้ตั้งแต่เด็กประถมเด็กมัธยม ดันเด็กมหาลัยเลยที่ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ แปลว่าหนังที่ตั้งใจขายเด็ก หน้าหนังขายเด็กทุกอย่างขายเด็ก ร่วมกับ Happy Meal ร่วมกับสินค้าต่างๆที่เป็นความโจมตีเป็นกลุ่มเด็ก ก็สามารถที่จะตีตลาดได้ครับ แต่สิ่งที่ผมแปลกใจและเป็นสถิติที่ผมขึ้นชื่อว่าไอ้เหี้ยแม่งแม่งแปลกประหลาดที่หายเลยเว้ย คือกลุ่มคนดูชาติพันธุ์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นคนขาว มากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับคนผิวสี คนผิวสีที่ว่าคือไม่ได้หมายถึงคนผิวดำนะครับ แต่หมายถึงคนผิวดำ คนเอเชีย คนลาติโนทุกทุกชาติพันธุ์ที่ไม่ใช่คนผิวขาวเนี่ย เราใช้คำว่าคนผิวสี เป็นภาษาอังกฤษคือ people of color เป็นการเรียกเหมารวมทั้งหมด โดยที่ผมไม่ต้องมานั่งแยกคนดำคนอะไรเงี้ย ผมจะขอใช้คำว่าคนผิวสีแล้วกันนะครับ เป็นศัพท์ที่ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ มันไม่ได้หมายถึงความว่าคนดำนะ มันหมายถึงคนผิวสีโดยรวมทั้งหมด ทำไมผมถึงได้คิดว่ามันเป็นตัวสถิติที่น่าประหลาดใจ เพราะหนังที่สร้างจากวิดีโอเกม สอง เรื่องก่อนหน้านี้เนี่ย ต่างมีตัวเลขของคนขาวน้อยนะครับ เชื่อไหมครับ ตัวเลขคนขาวในหนังอย่าง Sonic สาม เนี่ย มีอยู่แค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่บ้าไปกว่านั้นเลยคืออดีตแชมป์ที่ทำเงินไปพันล้านทั่วโลก เปิดตัว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านในอเมริกา The Super Mario Brothers Movie ชื่อแม่งยาวจัดเลย มีคนขาวดูแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่แบบมันไม่ make sense เลยนะ คือลองคิดดูดิว่าเรามีหนังก่อนหน้านี้ที่เป็นหนังชนิดเดียวกัน เป็นแนวทางเดียวกัน ก่อนหน้านี้มีคนขาวดูน้อยมาก แต่ Minecraft มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ มันสามารถดึงคนขาวไม่ได้มากถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ว่ากันง่ายๆ คือมันโดดมาเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้ว่าทำไม ผมก็เลยลองโพสต์ใน Facebook ไป ซึ่งมีคนตอบมาบอกว่า เฮ้ย Minecraft เนี่ยมันเป็นเกมที่ มันต้องใช้เงินเยอะ มันต้องมี พี ซี มันต้อง build มันต้องแบบใช้ใช้เขาเรียกว่าใช้ทรัพยากรเยอะในการดู เพราะฉะนั้นคนที่ได้มีโอกาสเล่นเกมนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีเงินหรือเป็นคนชนชั้นกลาง ซึ่งเป็นไปได้ว่าคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นคนขาว ซึ่งต่างจากโซนิกหรือต่างจากซูเปอร์มาริโอที่มีมาอยู่ยาวนานมีประวัติศาสตร์ยาวนานบางทีแล้วมันอาจจะเป็นวิดีโอเกมหรือมีอะไรที่มันราคาถูกกว่าและเข้าถึงได้ง่ายกว่าตัวของ Minecraft ก็เป็นไปได้ อีกทฤษฎีหนึ่งที่ผมคิดได้เลยคือที่มาของวิดีโอเกม คือว่าง่ายคือ Sonic แล้วก็ Super Mario Brothers นั้นมีที่มามาจากญี่ปุ่น เป็นวัฒนธรรมที่คนดำ คนลาติโน หรือแม้กระทั่งคนเอเชียเนี่ยคุ้นเคยกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นมากกว่า และอาจจะตอบรับกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นได้มากกว่า แต่ถ้าผมจำไม่ผิด Minecraft เนี่ยมันน่าจะจุดเริ่มต้นมาจากยุโรป ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เขามี fanbase ที่เป็นคนขาวมากกว่าหรือเปล่า ซึ่งตัวเลขเนี้ยมันสอดคล้องกับรายได้ของตลาดโลกนะครับ คือเราหลายๆหลายต่อหลายคนรวมถึงผมเนี่ย ตอนแรกเห็น Minecraft อะผมคิดว่าตลาดนอกอเมริกาที่ทำเงินได้มากที่สุดของ Minecraft เนี่ยต้องเป็นจีนแน่นอน ทำไมผมได้บอกว่าเป็นจีน เพราะค่าย Legendary นะครับที่สร้างหนังเรื่องนี้นะ เขามีทุนจีนอยู่ด้วย คือทุนจีนอะมามาซื้อค่าย Legendary แล้วก็เหมือนผมจำผมจำเปอร์เซ็นต์ที่เขาถือครองไม่ได้นะจำเป๊ะๆไม่ได้ แล้วเขาก็เปิด Legendary East คือเป็นเป็นค่ายค่ายหนึ่งที่เอาไว้ขายหนังฮอลลีวูดในเมืองจีน บางคนถามว่าทำไมต้องเปิดเป็นอีกบริษัทหนึ่งทำไมมึงไม่ขายตรงๆไปเลย เป็นความเปลี่ยนแปลงอีกอันหนึ่งคือก่อนหน้าโควิดอ่ะเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยโหหนังฮอลลีวูดได้ตังค์จากเมืองจีนเยอะมากเลย เพราะในช่วงนั้นอ่ะเมืองจีนเหมือนเหมือน free fall ครับเหมือนกับเออใครอยากจะมาขายหนังในประเทศฉันขายเลย ฉันให้ขาย blah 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 แต่หลังจากโควิดเนี่ยจีนกีดกันนะครับ ภาพยนตร์มาจากอเมริกาเนี่ยจะได้มีโอกาสฉายในโรงภาพยนตร์น้อยมากๆ คือได้ลงน้อยมาก เราถึงได้เห็นว่าเฮ้ยทำไมหนังจีนได้เงินเยอะแยะมากมายมากขึ้น เพราะเขาไม่ให้ขายหนังอเมริกา หนังอเมริกาคือแบบได้ลงน้อยได้การโปรโมทน้อยหรือแบบอ่ะอนุญาตให้ให้เข้าฉายแล้ว แต่มึงเข้าฉายสัปดาห์หน้าเลยนะนึกออกไหมเข้าฉายสัปดาห์หน้าเลยนะ เอาเฮียกู พี อาร์ ไม่ทันทำอะไรไม่ทัน หนังเข้าโรงปุ๊บก็ได้เงินน้อย มันจะ feel feel ประมาณนั้นมีการกีดกันมีการกลั่นแกล้ง แต่ E Legendary เนี่ยเป็นทุนจีนไม่เท่าไหร่ เปิดบริษัท Legendary East มาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเต็มที่ครับอะ Minecraft Movie สามารถที่จะสามเข้าโรงในเมืองจีนได้อย่างเต็มที่ไม่โดนกีดกันเหมือนหนังซูเปอร์ฮีโร่หรือหนังเรื่องอื่นๆที่เข้ามาแล้วแป๊กๆ แล้วมันก็ทำได้ดีนะครับ ก็เปิดตัวอันดับหนึ่งในประเทศจีน แต่ว่ามันไม่ใช่เปิดตัวได้เยอะที่สุดนอกอเมริกาครับ เพราะตลาดที่เปิดตัวได้มากที่สุดในอเมริกาเลยคือตลาดสหราชอาณาจักรและไอร์แลนด์ครับทำเงินไป สิบเก้าจุดเก้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วแล้วอันดับรองลงมาคือประเทศจีนครับ อยู่ที่ สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับสามน่าจะเป็นเยอรมันหรือเม็กซิโกเนี่ยแหละครับ ประมาณนั้น แต่จะเห็นได้ว่า เฮ้ย กระแสของของของ Minecraft เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในประเทศเอเชีย แต่มันอยู่ในประเทศอย่าง ยู เค แทน ซึ่งก็อย่างที่บอกนะ ก็มีความเป็นยุโรป ซึ่งแหล่งของ Minecraft ก็มาจากยุโรปนะครับ รวมแล้วเนี่ยหนังได้เงินนอกอเมริกาอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี้ยก็ยังแพ้ The Super Mario Brothers อยู่ดีนะ เพราะว่าอันนั้นมันมันโหดมากในตลาดนอกอเมริกานะครับ รวมแล้วทั่วโลกอ่ะหนังทำเงินอยู่ที่ สามร้อยหนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งแน่นอนนะครับ จากทุนสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านก็น่าจะบอกได้เลยครับว่าหนังเรื่องนี้น่าจะได้กำไรนะครับ แล้วก็ยิ่งไปมากกว่านั้นเลยคือหนังมีแววมากๆนะครับ ที่จะทำเงินทะลุ หนึ่งพัน ล้านได้ เพราะว่าถ้า Super Mario Brothers สามารถทำเงิน หนึ่งพัน ล้านได้ เรื่องนี้เปิดตัวในอเมริกามากกว่า ก็มีโอกาสมากๆที่ทำได้ อย่างเดียวที่อาจจะติดประขิดประขวงกับหนังเรื่องนี้เลย คือการที่มันอาจจะไม่ได้สามารถทำเงินในตลาดที่ไม่ใช่ตลาดคนขาวได้ดีเท่านั้นนะครับ อย่างเช่นตลาดญี่ปุ่น หรือตลาดเกาหลีที่ณเวลาเนี้ยสองประเทศนี้ยังไม่ได้เข้าฉาย ถ้าเขาไม่ได้อิน Minecraft เท่า โอกาสที่ตลาดเหล่านี้จะทำเงินได้เยอะ และเป็นส่วนผสมสำคัญที่จะผลักดันให้ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถทำเงินได้ถึงระดับ หนึ่งพัน ล้าน อาจจะน้อย แต่ในแง่เดียวกันถ้ามันสามารถทำเงินในตลาดยุโรปได้อย่างต่อเนื่องรวมถึงอเมริกาเนี่ยยังสามารถยังสามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง ก็ไม่แน่ว่าตลาดอเมริกาก็อาจจะเพียงพอแล้ว ที่จะสามารถทำเงินได้ หนึ่งพัน ล้าน คล้ายๆกับ Wicked ครับ ที่ตลาดนอกอเมริกา นอกอังกฤษมันแทบจะไม่ทำเงินเลย แต่สองประเทศนี้ก็มากเพียงพอแล้วจะทำให้หนังทำเงิน อาจจะไม่ถึง หนึ่งพัน ล้าน แต่ก็มากกว่าที่หลายๆคนคิด แล้วก็มากกว่าที่หนัง musical ควรจะทำได้เสียด้วยซ้ำสิ่งหนึ่งที่ผมอาจจะมองเรื่องนี้อาจจะมองเป็นเป็นแง่ดี หรือว่าจะมองเป็นแง่ร้ายก็ได้ก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดแล้วกันครับ คือมันอาจจะเป็น ผมจะใช้คำพูดไงดี มันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้สตูดิโอรู้สึกได้ว่า แนวทางนี้คือแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางการเป็นหนังเด็ก และเป็นหนัง checklist การเป็นหนังเด็กคืออะไรครับ ก็คือมีเนื้อหาที่ตรงไปตรงมา ไม่ต้องมีความท้าทาย ไม่ต้องมีเรื่องราวอะไรทำตัวบ้าๆบอๆหนัง checklist คืออะไร หนังที่ แค่เอา mechanic ของเกมมาใส่ในวิดีโอเกมอะโดยที่ไม่ต้องใส่อย่างมีศิลปะ ไม่ต้องใส่อย่างแบบให้มันเข้ากับเนื้อหา ให้มันเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อหา อยู่ๆอยากให้อะไรเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดขึ้นเลย สามารถเกิดขึ้นตรงนั้นเลย ผมเรียกหนังประเภทนี้ว่าหนัง checklist คืออ่ะอยากจะสู้กับไก่ สู้กับไก่ใช่ไหมมึงสู้กับไก่ อยากจะมีตัว Ender โผล่มาสู้ไก่ มึงจะทำอะไร คือมึงทำอะไรก็ได้ในโลกใบนี้ กูแค่อยากทำแบบนี้ เขาเรียกว่าหนัง checklist เป็นหนังเด็กและหนัง checklist หรือเปล่า เพราะตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ สิบ ปีที่ผ่านมาฮอลลีวูดพยายามที่จะคิดว่า เอ้ย กูจะทำหนังเกมยังไงวะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ เพราะเขาทำทีไรมันจะเป็นแนวแอคชั่นที่มันจริงจัง Warcraft Assassin's Creed Tomb Raider Uncharted Borderlands มันมีความแบบจริงจังซีเรียสใช้ดาราดังมาเล่น blah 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 มันไม่เคยประสบความสำเร็จเลย แล้วดูหนังที่ประสบความสำเร็จ อ่ะ ผมพูดให้ฟังหนังที่ประสบความสำเร็จ top ห้า อันดับหนึ่งนะ อะไรอ่ะ Minecraft Movie ล่าสุดของเรา อันดับสอง The Super Mario Brothers อันดับสามคืออะไรรู้ไหมฮะ Five Nights at Freddy's ครับ อันดับสี่คืออะไรฮะ Sonic Hedgehog สอง อันดับห้า Sonic Hedgehog สาม เห็นไหมครับ สี่ในห้า เป็นหนังเด็กหมด มี สอง เรื่องนะที่เป็นหนัง checklist คืออะไรครับ Super Mario และ A Minecraft Movie หนังเด็กด้วย checklist ด้วย เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเป็นภาพยนตร์ที่ดีหรือเป็นภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาที่ดี หรือมีการเล่าเรื่องที่ดี แต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้ตอบสนองแฟนเกม และมันประสบความสำเร็จ ถ้าในฐานะของคนคนดูทำยูทูบเบอร์อย่างผมสามารถเห็นได้ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยสูตรสำเร็จมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การทำหนังที่ดีมีดาราดัง หรือจริงจังพยายามจะดัดแปลงให้มันเป็นเรื่องราวที่มันแบบ สมจริงสามารถสร้างงานที่มันอลังการได้ มึงไม่จำเป็นต้องสร้างหนังที่มีคุณภาพก็ได้ซ้ำบทมันก็ไม่ได้อะไรมากมายก็ได้ ขอแค่มึง checklist ได้ถูกใจแฟนเกม คนก็พร้อมแล้วเว้ยที่จะเข้าโรงไปแล้วเสียเงิน ผมกลัวว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ การสร้างหนังเกมที่อาจจะเรียกได้ว่าทำเงินมหาศาล แต่คุณภาพของหนังความท้าทายในเชิงศิลปะ การท้าทายในเชิงรู้ในการเล่าเรื่อง มันจะ drip ลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นหนังที่ทุกคนเกลียดก็ได้ เพราะมันไม่มีอะไรเหลือที่จะเล่าเลย เพราะมันไม่มีเนื้อเรื่อง มันมีแค่ checklist เท่านั้นเอง นี่คือสิ่งที่ผมเกรงกลัวมากที่สุดในฐานะของของแฟนแฟนหนังนะครับ ถ้าแฟนเกมก็อาจจะรู้สึกพอใจก็ได้ เพราะคุณไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แต่ส่วนตัวแล้วผมอยากดูหนังที่ดีไง แล้ว Minecraft อ่ะ ผมมีความรู้สึกเลยว่า มันคือหนังที่ไม่พยายามจะเป็นหนังดี มันพยายามจะเป็นหนังเด็กที่เรียบง่ายที่สุด และมีแค่ checklist ว่าแฟนเกมต้องการอะไร และการที่ตัวเลข หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้าน มันเป็นการบอกกับทุกคนในสตูดิโอทุกคนว่า เอ้ย เราจะไปทำหนังที่มันเหนื่อยยากยุ่งยากทำไมวะ แล้วก็ทำก๊อกแก๊กแก๊กแบบนี้แหละ เราจะไปพยายามสร้างสรรค์สิ่งใหม่ทำไมวะ เราพยายามจะดัดแปลงออกมาให้มันแบบมีเรื่องราว มีบริบททางการเมือง มีอะไรที่มันแบบเข้ากับโลกทำไมวะ ในเมื่อเราทำอะไรง่ายๆ ก็ได้ตังค์มากขนาดนี้แล้ว นี่คือสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดจากความจากการประสบความสำเร็จของ Minecraft Movie ครับ ทุกคนคิดเห็นกันยังไงครับ คิดว่ามันจะกลายเป็นโลกที่มืดมนขนาดนั้นไหม หรือเฮ้ยพี่ คิดมากไป โอ้ยไม่หรอก เดี๋ยวเขาก็ทำหนังเกมดีๆออกมาให้เราได้ดู ไม่มีใครจะมองว่าเออทำหนัง checklist แบบนี้หรอก หรือคุณมีความคิดเห็นยังไงก็ลองแชร์ หรือมีสถิติอะไรที่ผมมองข้ามไปก็ลองบอก หรือเฮ้ยทำไมหนัง Minecraft มาถึงได้ work กับคนขาว คุณมีความรู้ตรงนี้ มุมมุมมองวิดีโอเกมแบบนี้ ลองหลอกลองแชร์กันได้นะ ผมคนนอกสุดๆนะ แต่ตัวเลขสถิติมันมันแปลกมากจริงๆ ผมตรงนี้ผมผมยังไม่ยังไม่สามารถหาคำตอบเป๊ะๆให้กับคุณได้นะ ครับผม